นาวทิสานาฎโบกมือลา นิว วงศกร หลังจากนักแสดงสาวนาวทิสานาฎได้เดินทางมาเรียนที่ออสเตรเลีย โดยมีแฟนหนุ่มนิว วงศกรได้เดินทางมาส่งถึงออสเตรเลียนั้น ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับประเทศไทย เพื่อกลับมาทำงาน โดยนาวทิสานาฎนั้นได้โพสต์คลิปซึ้งกอดลานิว วงศกรทั้งน้ำตา พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณที่มาส่งดูแลตัวเองดีๆนะคะ อยู่ได้ไม่ต้องห่วง แยกย้ายเติบโต แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง